ในร่างกายของมนุษย์จะมีเลือดประมาณร้อยละ7-8ของน้ำหนักตัวโดยเลือดจะทำหน้าที่หลัก4อย่าง1ลํำเลี้ยงสารอาหารและสิ่งจำเป็นไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายเพราะการกระจายสารอาหารเดินทางด้วยการไหลเวียนเลือดเป็นหลัก2ลํำเลียงของเสียจากส่วนต่างๆกลับไปให้อวัยวะที่ทำหน้าที่กำจัดของเสียนั้นๆ 3. าทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและ4ี่ควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย ซึ่งหากการไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดีหรือมีภาวะไขมันในเลือดสูงจะทําให้การเผาผลาญแย่ลงทําให้เลือดหนืดสูงกว่าปกติก่อให้เกิดการสะสมของไขมันตามผนังหลอดเลือดได้เมื่อติดตันในอวัยวะที่สำคัญเช่นหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจและสมองทำให้เป็นโรคที่หัวใจขาดเลือดสมองขาดเลือดส่งผลให้เป็นอมัมพฤกอัมาพาตพิการความจำเสื่อมเป็นแหล่งพาหานำโรค กล้ามเนื้อเล็กรีบตลอดจนเสียชีวิตได้โปลิไลฟเทร r r a P90 จึงถูกคิดค้นเพื่อให้ผู้ใช้งานมีสุขภาพที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นและหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงอันตรายจากการทานยาหลายขนาดที่สะสมกันมาเป็นเวลานานโดยการทำงานของเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชีวภาพที่กระตุ้นและฟื้นฟูระดับเซลล์ระบบเลือดและระบบกล้ามเนื้อเพียงใช้30นาทีเท่ากับ10ครั้งของการรมยา 2ีครั้งของการครอบแก้ว30ครั้งของการนวดและการออกกำลังกายต่อเนื่อง2ชั่วโมงโดยผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกันอยู่2ชนิดอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยแม่นยำและมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากได้แก่คลื่นพลังงาน PEMF และคลื่นพลังงานเทราเฮิร์ตหลักการทำงานคือการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเพื่อใช้สำหรับกับการฟื้นฟูแต่ละส่วนของร่างกายอย่างตรงจุด เข้าไปช่วยในการกระตุ้นร่างกายระดับเซลล์ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตระบบเผาผลาญและดูดซึมพลังงานระบบซ่อมแซมตัวเองตามธรรมชาติให้ทำงานในระดับที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งองค์การนาซาได้ใช้คลื่นพลังงาน PEMF ในการฟื้นฟูสุขภาพของนักบินอวกาศรวมถึงวงการการแพทย์ Oli Life Terra P 9 0จึงได้ความนิยมและการยอมรับประสิทธิภาพและประสิทธิผลในระดับสากล ผู้ใช้จึงประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกของการใช้งานเพียงใช้เท้าสัมผัสกับแผ่นวงจรของอุปกรณ์กายภาพบำบัดอัจฉริยะโอลิไลฟ์เ r ราทีครั้งละ30นาทีด้วยนวัตรกรรมของเทคโนโลยีที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดที่ลดความเจ็บปวดการอักเสบและการยึดเกาะของเกล็ดเลือดเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อได้ดีอีกแม้กับกล้ามเนื้อที่อัมาพาตอ่อนแรง เร่งการฟื้นตัวของเส้นประสาทที่บาดเจ็บอย่างมีประสิทธิภาพปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตและออกซิเจนในเนื้อเยื่อรักษาสมดุลของระดับคอเลสเตอรอลเร่งการซ่อมแซมกระดูกผ่อนคลายกล้ามเนื้อแก้อาการชาและภาวะเส้นเลือดขอดได้เป็นอย่างดีเพราะภายในร่างกายที่เรามองไม่เห็นและที่ยังไม่แสดงอาการให้เราทราบมีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพได้อยู่ทุกวัน เรารออาการได้แต่อาการอาจไม่รอเราคืนสุขภาพที่แข็งแรงให้กับตัวเราและคนที่เรารักด้วยโอลิไลฟ์เทรา P90